แนะนำไฟสตูดิโอตัวใหม่ที่สายคอนเทนต์ควรมีจาก SmallRig สวัสดีค่ะ เอ ที เอ็ม Product คลิปนี้นะคะ บิมจะมาแนะนำไฟสตูดิโอ SmallRig อาร์ ซี สามห้าศูนย์ สี่ห้าศูนย์ COB LED Video Light Set นี้ให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ พร้อมอุปกรณ์เสริมที่จะช่วยให้เรานั้นใช้งานเจ้าเซตนี้ได้ง่ายขึ้นด้วย อย่างก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะมีซีรีส์ หนึ่งสองศูนย์ กับ สองสองศูนย์ ใครใช้อยู่เป็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกสเปคของเจ้าตัวนี้กันดีกว่าว่าทำไมถึงต้องมีไว้ไปดูกัน SmallRig อาร์ ซี สามห้าศูนย์ สี่ห้าศูนย์ COB LED Video Light Series นี้นะคะ จะมีทั้งหมด สี่ รุ่นด้วยกันค่ะ นั่นก็คือ อาร์ ซี สามห้าศูนย์ ดี อาร์ ซี สามห้าศูนย์ บี อาร์ ซี สี่ห้าศูนย์ ดี แล้วก็ อาร์ ซี สี่ห้าศูนย์ บี นั่นเองค่ะ มาดูภายนอกกันก่อนเลยนะคะ ดีไซน์เท่มากๆ ดุดันไม่เกรงใจใครตามสไตล์ SmallRig นั่นเองค่ะ วัสดุนะคะทำจากพลาสติก พี ซี วี ศูนย์ นะคะ ซึ่งมีคุณสมบัติทนทานต่อความร้อนได้ดีและทนทาน เป็นไฟแบบ Bowen Mount มีพัดลมระบายความร้อนด้านบนนะคะ เป็นแผงไฟแบบ ซี โอ บี มาพร้อม Hyper Reflector ห้าสิบห้า องศาแบบนี้นะคะ นี่ มีช่องสำหรับใส่ soft light ที่เป็นร่มมาให้ด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมีหน้าจอ แอล ซี ดี แสดงสถานะการทำงาน มีปุ่มเปิดปุ่มปิดนะคะ แล้วก็ปุ่มควบคุมต่างๆ น้ำหนักของตัวไฟประมาณ สาม กิโลกรัมเท่านั้นนะคะ ขนาดของตัวไฟเนี่ยจะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ คูณ ห้าจุดเจ็ด คูณ ห้าจุดเจ็ด นิ้ว เรื่องของการควบคุมก็ง่ายเช่นเดียวกัน ตัวไฟสามารถควบคุมได้หลากหลายเลย ไม่ว่าจะปรับควบคุมที่ตัวไฟได้เลยโดยตรงนะคะ ปุ่มก็ใช้งานง่ายไม่สับสนไม่ยุ่งยากนะคะ หรือว่าจะควบคุมผ่านแอปพลิเคชันนะคะ SmallGoGo ก็ได้ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android เลยนะคะ ควบคุมได้ในระยะ หนึ่งร้อย เมตรนะคะ เชื่อมต่อปุ๊บใช้งานได้ทันทีเลยมาต่อกันที่สเปคภายในของตัวไฟกันบ้างนะคะ เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น บิ่มขอแบ่งออกเป็น สอง กรุ๊ปด้วยกันนะคะ โดยจะแยกตามตัวเลขรุ่นนะคะ กรุ๊ปแรกก็คือ อาร์ ซี สามห้าศูนย์ ดี แล้วก็ อาร์ ซี สามห้าศูนย์ บี ฝั่งนี้นะคะ ทั้งสองรุ่นนี้นะคะ จะมีกำลังไฟอยู่ที่ สี่ร้อยสามจุดสอง วัตต์ค่ะ ค่า ซี อาร์ ไอ เก้าสิบหก บวก ที แอล ซี ไอ อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด บวก กรุ๊ปที่สองนะคะก็คือ อาร์ ซี สี่ห้าศูนย์ ดี กับ อาร์ ซี สี่ห้าศูนย์ บี นั่นเองค่ะ ทั้งสองรุ่นนี้นะคะก็จะมีกำลังไฟอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดแปด วัตต์ ค่า ซี อาร์ ไอ เก้าสิบหก บวก และค่า ที แอล ซี ไอ เก้าสิบเจ็ด บวก เช่นเดียวกันค่ะ โดยทั้งสี่ตัวนี้นะคะจะแตกต่างกันในเรื่องของอุณหภูมิสีนั่นเองค่ะ โดยดูได้จากตัวอักษรที่ลงท้ายนะคะ ตัว D ก็จะหมายถึง Daylight อุณหภูมิสีนะคะก็จะอยู่ที่ ห้าพันหกร้อย เคลวินและตัว B นะคะก็จะหมายถึง Bright Color ปรับอุณหภูมิสีได้ตั้งแต่ สองพันเจ็ดร้อย ถึง หกพันห้าร้อย เคลวิน มาพร้อมเอฟเฟกต์ในตัวถึง เก้า แบบสร้างสรรค์สถานการณ์ของแสงได้หลากหลาย มาดูในเซตกันบ้างนะคะ ของในเซตจะประกอบไปด้วยตัวไฟ Stand Adapter อันนี้ต้องมาประกอบแยกนะคะ แล้วก็ตัว Reflector Protection Cover นะคะ หรือว่าฝาครอบตัวไฟนั่นเองค่ะ Power Cable Adapter ไฟ แล้วก็ User Manual นั่นเองค่ะ แล้วก็มาในกระเป๋ากันกระแทกแบบนี้เลย นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีในส่วนของอุปกรณ์เสริมที่สามารถซื้อเข้าไปเพิ่มได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็น Parabolic Softbox Rectangular Softbox Lantern Softbox และ Strip Softbox นั่นเองค่ะ มีอีกนะคะยังไม่หมดหรือว่าจะเป็นตัว SmallRig อาร์ ซี สามห้าศูนย์ สี่ห้าศูนย์ COB LED Video Light Control Panel แผงควบคุมที่แยกออกมาจากตัวไฟ ในกรณีที่ตัวไฟนั้นอยู่สูงเกินไปไม่สามารถเอื้อมปรับได้ เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยให้เราทำงานได้สะดวกขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ขาตั้งนะคะตัว SmallRig อาร์ เอ เอส สองแปดศูนย์ Air Cushion Light Stand นะคะขาตั้งไฟแบบโช้คลมนั่นเองค่ะ สรุปให้สั้นๆเลยนะคะ ก็คือของมันต้องมีค่ะ ด้วยดีไซน์ที่เท่กำลังไฟที่แรง ค่าสีตรงไม่มีเพี้ยน ใช้งานได้หลากหลาย อุปกรณ์เสริมก็หาซื้อได้ง่าย ใช้งานได้สะดวก ถ้าสนใจยังไงก็เข้าไปทดลองสินค้าได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยนะคะ และสุดท้ายนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง The Digital STM เอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่เวลาเราอัปเดตสินค้าหรือว่าอะไรใหม่ๆ ทุกคนจะได้รู้ก่อนใครเลย และถ้ามีข้อสงสัยหรือว่าอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ